ด้านพระนางแมทภีรนีย์กับฟิล์มรัฐภูมิก็ได้เข้าฉากย้อนอดีตกันในละครแผนร้ายพ่ายรัก โดยเป็นฉากที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกที่ประเทศเยอรมันหนุ่มฟิล์มอยู่ในลุคสุดเซอร์ผมยาวหนวดเครารุงรังจัดว่าเท่แปลกตา ส่วนสาวแมทเกิดอาการไม่มั่นอย่างแรง เพราะต้องพอกตัวด้วยชุดซิลิโคน ตั้งแต่หัวจรดเท้ากลายเป็นสาวอ้วนจุตุ้ยนุ้ย ไม่เหลือเค้านางเอกเอวบางร่างน้อยคนเดิมเลยค่ะทำเอาเจ้าตัวเสีย self ขนาดไม่อยากเห็นแม้แต่เงาของตัวเองในกระจกเลย โถโถโถจะออกตัวไว้ให้ติดตามเวอร์ชั่นผอมสวยตอนกลางเรื่องใช่ไหมล่ะสาวแมท
มาถึงวันจริงจนได้
ค่ะ
วันที่พวกเราสองคนนะครับ แต่งตัวกันแบบเต็มเปี่ยมนะครับผม
เต็มเปี่ยม
แมทนะเต็ม
เต็มมากๆโหน้ำตาจะไหล
<laughs> ก็นี่ฮะเห็นไหมครับเขาก็แต่งประมาณเกือบสามชั่วโมง หรือสี่ชั่วโมงด้วยด้วยซ้ำเพราะว่า แปะชิ้นเนื้อเสร็จต้องระบายสีเข้าไปอีก
อืม
เหมือนอะเหมือนมากเลยรู้สึกไงครับ
เหมือนเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะเขินอาย
เหมือนเดิม
แล้วก็ ไม่อยากเห็นตัวเองไม่อยากเห็นกระจก
เขาโอยของผมไม่กี่สิบนาทีเองครับผมโชคดีมากครับเพราะว่า
เนี่ยพี่ฟิวสบายแค่แปะตรงเนี้ย
ผมก็แค่เอาวิกมาใส่แล้วหนวดเคราผมก็ไว้เองเพราะว่านี่เขาให้เวลาผมไว้หนวดตั้งสิบกว่าวันนะครับก็เลยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นเด็กติดๆนะครับเดินไปเดินมาเออก็มีแบบผู้หญิงเขาก็ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เขาฮอตอะไรอย่างเงี้ยเขาฮอตในในโรงเรียนอะที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็ เราก็แอบหลงรักเขารู้สึกว่ามันลำบากแต่ว่ามันมันก็คุ้มค่ากับการที่เราเกิดมาเป็นนักแสดงแล้วครั้งหนึ่งได้ลองทำอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่ามันมันลำบากมากเลยค่ะแล้วมันก็มันก็สนุกด้วยค่ะฝากด้วยนะคะแผนร้ายพ่ายรักค่ะ
อืม ครับ ครับ